ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มาดูสาวโรงงานโกนหนวดนะครับ
พี่
ช่างพรเรียนมากี่วันแล้วครับเนี่ย
14วันนี้ค่ะ พี่ดุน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 ให้หนูหน่อย
สี่วันนี้
ดุนดุนดินให้หนูหน่อยเออ
เนี่ยฝีมือเอ็น45 องศาด้วยนะ โกนดีขึ้น
อันนี้ด้วยพี่
ช่างพรโกนได้เก่งขึ้นมาก เร็วขึ้น
อืม อืม
ช่างพรกลับมาอยู่ด้านบนก็ได้นะโกนย้อนขึ้นมาหรือว่าไม่ถนัด
มัน ไม่ถนัด
เอาโกนเอาที่ถนัดอ่ะ เพราะว่าอย่างนี้โกนลงมาอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเกลี้ยงเท่าไหร่
เออก็เดี๋ยวย้อนอีกทีหนึ่ง
คือเราจับขวาเนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยให้ ลูกค้าเนี่ยดุลลิ้นด้านข้างขึ้นมาเดี๋ยวช่วยดุลลิ้นด้วยครับฝั่งนี้ อย่างเงี้ยเราก็ขึ้นมาด้านนี้ขวาเนี่ยเราอยู่ด้านนี้ เราโกนด้านนี้ ลองดู เอ็น45 องศาด้วยช่างพร เอ็นใบมีดลง ลงน้ำหนักได้ดีมาก เนี่ยมันก็จะได้สะอาด เอ็น45 องศาด้วย เนี่ยแหละ ใจเย็นๆค่อยๆโกน
ไม่ค่อยได้ ไม่ถนัด ถ้าไปปุ๊บมันจะสติมันจะดุดแรง
พอดีลูกค้ามีสิวนิดนึงนะเนี่ย เราอย่าไปรูดโดนแรงเนี่ยเราก็ค่อยๆใช้ ข้างมีดโกนเนี่ย ค่อยๆสะกิดสะกิดออกนิดนึงต้องระวังลูกค้าด้วยเรื่องสิว ยกนิดนึง เก่งของ นั่นแหละ
พี่ดูข้างนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับช่างพร เข้าแบบนี้ได้ไหมเข้าแบบ เพราะว่าถ้าเข้าอย่างเงี้ยใบมีดเนี่ยเดี๋ยวจะไปโดนปากลูกค้า ให้เข้าใบมีดอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะ
ดึงนั่นแหละ
ไม่ค่อยถนัด
ไม่ถนัดไม่เป็นไรเราลองดู ดุล เราต้องฝึกนะครับ
อื
ใช้ใบมีดด้านในก็ได้ด้านในอ่ะ คมด้านในอ่ะนั่นแหละ นี่ ก็แค่นั้นแหละ
ระวังนะ
น้ำหนักมันไม่เหมือนกัน
ค่อยๆระวังลูกค้าใจเย็นๆ
น้ำหนักไม่เหมือนกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เออเดี๋ยวไปซ้อมมือใหม่
เอ็น45แล้วก็เข้าเนี่ยต้องระวังเรื่องใบ คมใบมีดเนี่ยโดนปากลูกค้า ครับผม
เห็นไหมมันบอกว่า ถ้าอันนั้นมันจะเป็นเลือดออก
เหมือนช่างพรยังไม่ค่อยถนัดนะเอ็นแต่90 องศาทั้งนั้นเลย
อืม
กดใบมีดย้อนดูดิเอามือดุนดูดิกดดูย้อนตอตรงไหนมีตอ หาวิธีโกนย้อนตอให้มันได้ ไม่รู้ถนัดไม่ถนัดหาวิธีโกนย้อนให้ได้ ปลายใบมีดมั่งคมด้านในมั่งเนี่ย
หามุมให้ที่เราถนัดที่สุด
มีไหม
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมันบอก
ครับ ใจเย็นค่อยๆโกนไม่ต้องรีบ
อืม
อันนี้มุมนั้นนะดูดิกดย้อนลงมามีไหม
อืม
มุมเนี้ยเราถนัด
มีตอไหม
อืม
ไม่มีก็ต่อลุยต่อเลย จุดอื่นเลย
เอ็น45องศาเพราะหนวดหน้านี้โกนไม่ยาก อ่าฮะ เอ็นเข้า ครับอีกหน่อยเนี่ย จะให้ช่างพรเก็บงานโกนหนวดโกนเคราให้ละเอียดยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ให้ช่างพรเก็บนักเรียน เก็บงานนักเรียนช่างคนอื่นด้วย เพื่อจะได้ฝึกฝีมือเยอะๆเพราะ นัก ช่างพรเนี่ย ดูแล้วกันยังไม่เนียบเท่าไหร่ บางครั้งนักเรียนช่างบางคนเนี่ย มาเรียนเนี่ย ไม่ได้โกนหนวดโกนเครา ก็จะให้ ช่างพรเนี่ยเป็นคนเก็บงานให้ระวังนิ้วด้วยนะครับ
ยกตัวอย่างเนี่ยช่างนวลเนี่ยนี่ที่ยืนกินน้ำอยู่เนี่ยมานี่ดิ มาเรียนตัดผมชาย ก็คือเรียนรองทรงสูงอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
หนวดเขาไม่เอา
ไม่เอา
ก็ให้ช่างพรเป็นพี่เลี้ยงในการ
อ่า
โกนหนวดของเขาให้
โกนหนวดโกนเคราให้
จะได้สมบูรณ์แบบนะครับลูกค้ามาก็จะได้โกนหนวดโกนเขาได้ด้วย
ครับ
นะครับเราก็เรียนตัดของเราไปปกติ
อ่า อ๋อช่างนวลก็ตัดผมแต่ไม่โกนหนวดโกนเครา อ๋อ <laughs> ได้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  เอาที่ชอบเอาที่ชอบ ทุกครั้งเนี่ยเอน45 องศานะ
แต่ช่าง พรปราจีนบุรีเนี่ยเอาทุกอย่าง
ก็เขาชอบเพราะว่าจะไปทำอาชีพก็เลย
เขาเป็นอาชีพนะ ก็ต้องทำให้ได้ทุกอย่าง
เขา ก็ทำได้ดีนะแม้แต่ไม่ดีที่สุดแต่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆต้องฝึกเยอะๆอะครับ กันหน้าเยอะๆตรงเนี้ยเหมือนแค่ขนมครกอะ เนี่ย เหมือนแค่ขนมครก
ใช้เจลของยี่ห้ออะไรเนี่ยลองดูที่เจลยี่ห้อ
อันนี้มันของ
ของอะไร
เฮ้ยผิดอ่ะ
อ้าวไปกดอะไรมา
ของใครไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่
ตอนนี้ช่างพรใช้เจลของ ยี่ห้อ Just Gel for Men
ใช่ไหมอันนั้น อ๋อ
ตอนนี้ช่างพรใช้เจลของ Just Gel for Men อยู่นะครับ ก็จะ ทาแล้วรู้สึกลื่นโกนง่าย ทำให้หนวดนุ่ม ก็ค่อนข้างดีใช้สะดวกอะครับสำหรับช่างมือใหม่ Just Gel นี่ต้องขอบคุณ Just Gel นะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ อาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนนะครับ แต่จริงๆเจลของ Just Gel นี่ก็ใช้ได้ดีนะฮะเนี่ยทาลงไปก็
อืมโกนง่าย
โกนง่ายโกนง่ายไหมลื่นนะ
ลื่น ง่ายง่าย
ครับ
หอมด้วย
แล้วสะดวกกว่าสมัยก่อนเยอะสมัยก่อนต้องโอ้โหรุ่นผมเด็กๆนี่ต้องใช้ตีสบู่เอาอะ แต่เดี๋ยวนี้ก็โลกเขาพัฒนาการแล้วก็เลย มีเจลมีอะไรนี่
อืม อย่าง
เจอกันวันอะไรวันอาทิตย์
เยี่ยมเลย
เอาเดี๋ยวให้อาจารย์ซันเข้ามาสอนนะตอน
ครับผม
เดี๋ยวนัดในแบบให้
ครับผม
บอกอาจารย์ซันแล้วเนี่ย อาจารย์ซันไม่มาไม่ทันก็อาจารย์โดม สองคนนี้แหละ
ครับ
อย่างโดนข้างนี้หน่อย
ครับ
พี่โดนข้างนี้หน่อย โดนตึงๆเลย
เราต้องให้ลูกค้าช่วยนะครับโดยเฉพาะริมฝีปากเนี่ย ให้ลูกค้าเนี่ยใช้ บอกลูกค้าให้ใช้ลิ้นดุลขึ้นมา
ครับอาจารย์
เพื่อจะได้
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย ช่องอะไรช่องอะไร
เลข4 LO เป็นวักไทยแลนด์ครับ
อะไร 4LO ขายอะไรขายอะไร
ครับ สอนแต่ผมครับอาจารย์
อ๋อสอนผมเหรอไม่มีของขายเหรอ
ไม่มีครับจะขายอยู่ครับ
โอเค
โอเคโอเค
ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นอยู่หนึ่งเส้น
อืม
อย่าพลาดอย่าพลาดอย่าพลาด ช่างพรยังติด N 90 องศาอยู่เลย แต่ฝึกไว้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ดี
อะไรวะแสบเป็นหรือขนวะ
ครับ
เธอหลับตาแล้วเธอก็ลูบๆดูตรงไหนมีตอเธอก็ขูดออกแค่นั้นแหละ
จับต้องระวังมือนะ มืออยู่ต้องอยู่ใต้มีดนะ ถ้าอย่างนี้นี่เขาเรียกแหวกขน ครับ
ต้องแหวกขน
ก็ทำได้ดีนะ 90% เลย
แหวกต้องแหวกขน
ครับ ใช่ อย่างเงี้ยแหวกขนเหมือน Two Feet and Heel อ่ะ เขากันหนวดก็ต้องแหวกขน เพื่อให้มันกิน เส้นขนได้เรียบ ครับผม ช่างพรก็กันหน้าได้ดีนะครับ คราวนี้กันหน้าก็ 90 องศา คราวนี้ท่านใดที่สนใจที่จะเรียนตัดผม ทั้งผมชายผมหญิงเนี่ยที่กำเนิดซาลอนกับอาจารย์ใหญ่กำเนิดนะครับ ก็ให้ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ลิงก์ข้างล่างนะครับ ครับผม แล้วก็สถาบันของอาจารย์ใหญ่เนี่ยอยู่พหลโยธินซอย 52 ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะครับ เข้าแยก 3 จอดรถที่โต๊ะสนุกเกอร์ได้นะครับ แล้วก็สถานีรถไฟฟ้า ลงสถานีสะพานใหม่ ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอขอบคุณฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ผมช่างซันทวิกกี้นะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอียงตะแคงไปทาง
ดีครับ ตอนนี้กำลังกันหน้าอยู่ครับ กันหน้าก็ตั้ง 90 องศาเลย ครับผม เยี่ยมครับ
เธอทำไมไม่ทาแป้ง เธอจะกันสดๆเลยเหรอ
อืม
ก็ไปตามนั้นเลยก็ได้ ได้เลย
ขนมันไม่มีหรอก
ระวังคิ้วลูกค้าด้วยนะครับ ลงลูกค้าเบาๆ ลูกค้านอนหลับสบาย เราก็ลงเบาๆ ค่อยๆลาก ลากแต่งคิ้วให้ลูกค้านิดนึงก็ได้ แต่งคิ้วให้นิดนึง นะครับ บางร้านก็ กันหนวดกันหน้าก็ราคา 50 บาท 30 บาทแล้วแต่ที่นะครับ ก็ เอาไปทำมาหากินได้
เกลียดขนาด
ก็ ช่างพรนี่ก็กันได้ดีนะครับ กันหน้าได้ดีนี่กันสดๆไม่ได้ทาแป้งเลยนะครับเนี่ย เห็นขนหน้าลูกค้าไหมช่างพร
เห็น
โอ้โหมีเพียบเลยอ่ะ ก็ช่างพรเก่งสายตาดี
แว่นตาก็ไม่ใส่
อืม
แก่แล้วก็ไม่ใส่ไม่
ไม่อยาก
งานฝีมือ
ยอมแก่
งานฝีมือ
ทำไมไม่มาเรียนตอนอายุ20ไปทำอะไรอยู่
จีบผู้เบาอยู่
<laughs>
จีบผู้เบา
ติดผู้บ่าว
ติดผู้ชายอยู่
อืม เดี๋ยวเขาจะหาว่าเสียอนาคต ป่า เสียอนาคต
ครับผมเป็นไงบ้างครับช่างพรกันหน้าแล้วก็ โอเคนะอาจารย์เห็นแล้วก็ ต้องถามลูกค้า ช่างพรมือนุ่มไหมครับโกนหนวด
เจ็บตรงไหนบ้างให้ปรับปรุงตรงไหนบ้างบอกได้เลย
โอเคครับ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บเอ๊ะช่างพรนี่เรียนกี่วันแล้วครับเนี่ย
13 วัน
13วันนี้
ค่ะ
แล้วโรงเรียนกี่วันครับเนี่ย
โรงเรียน30 วัน
โรงเรียน30วัน โรงเรียน30วัน
ตัดไปกี่หัวแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ตัดไปกี่หัวแล้วครับเนี่ย
ประมาณ40หัวได้มั้ง
โอ้โห
หน่วยด้วย
40หัวแล้วแล้วก็เรามั่นใจแล้วหรือยังครับตอนนี้
จะเข้าเป้าแล้ว
ยังได้
สัก100 หัวประมาณ100หัวมั่นใจ
ยังไม่เต็มร้อย
ยังไม่เต็ม100
ยังได้แค่70-80
แต่อาจารย์ซันดูแล้วก็โอเคนะ แล้วการตัดผมก็เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆ ฝึกอีกหน่อยนึงตัดเยอะ
ค่ะ
ๆมีอะไรแนะนำช่างใหม่ เพื่อนๆที่เป็นช่างใหม่ไหมครับ ที่กำลังอยากจะเรียน
ก็ถ้าใครสนใจที่จะเรียน
อยากมีอะไร บอกกับช่างใหม่ที่อยากจะเรียนตัดผมไหมครับ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะก็ช่างตัดผมมานี้มาเรียนนี่เป็นอาชีพเสริมของเรานะคะที่ บางคนอาจจะใจไม่รักนะคะก็อย่างช่างพรอย่างเงี้ยก็เป็นสาวโรงงานมาจากปราจีนนะคะก็ใจไม่ได้รักเท่าไหร่นะคะแต่เวลาได้มาสัมผัสก็โอเคค่ะเพราะว่ามันเป็นงานที่ฝีมือนะคะแต่ถ้าใครสนใจที่จะเรียนก็มา สมัครเรียนได้ที่อาจารย์ใหญ่นะคะ
ครับผม ก็ขอให้ช่างพรเจริญรุ่งเรือง เปิดร้านแล้วขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับครับผม
ค่ะ
ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับผม
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ Just Steel ด้วยที่ เป็นสปอนเซอร์สนับสนุน อาจารย์ใหญ่มา
ครับผมขอขอบคุณ
เดี๋ยวคน
ครีมโกนหนวด Just Gel ด้วยนะครับที่สนับสนุน อาจารย์ใหญ่เนี่ยมาโดยตลอดเลยนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ